แต่วงในก็ยังไม่ค่อยชัดเจนโอ้โหต่อยลำตัวเข้าไปครับพิชิตมาร เข้ามาก่อนครับหวังลุ้นวงในครับเพชรเมืองจันทร์ว่ายังไงครับแม่มีสะบัดศอกครับตอนนี้ครับเพชรเมืองจันทร์อาทนะของ
โอ้ย โอ้ยเจอศอกสะบัดเข้าไปครับ
พิชิตมารครับ ต่างคนต่างขยับครับอย่างว่าครับเป็นมวยคนละกาครับโอ้โหเตะล้มลงไปครับลูกนี้
อืม เตะรวบเตะกวาดครับหลุดกลัวจะหลวมครับ โอ้ยหลอกต่อยเลยครับออกไม่ออกออกไม่ออก
แม่เกี่ยวไปโอ้โห
โอ้ย ไปแล้วพับไว้ขวาซ้ายคืนมาครับปรับเทลงไปมา
รวบตีครับ แหมสายยาวๆครับทางด้านของพิชิตมาร เป็น signature เป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วครับ มุดวงในสู้เลยครับเด้งในตีเลยครับทางด้านดูครับวงในโอ้โห แต่กว่าจะถึงตัวโอ้โหมีศอกครับ
อืมเอา กะจะหักด้วยศอกครับทางด้านของเพชรเมืองจันทร์หน่อยใกล้นิดชิดหน่อยครับซ้ายกับขวาอย่าหลุดอย่าหลวมเจอศอกพิชิตมารเข้าไปเต็มหน้ายังไม่แตกครับ ตบออกข้างจะวางซ้ายครับพิชิตมารซ้ายเอาเจอหมัดของเพชรเมืองจันทร์ครับ
ร้อนฉ่ำร้อนชาด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนนี้เพื่อเตะแล้วครับขวาของเพชรเมืองจันทร์มาโอ้โห้
นี่ครับพอเครื่องเริ่มติดโอ ยก้มลงไปเจอซ้ายเข่าแทงเข้าไปครับ
แต่วงในก็ยังไม่ค่อยชัดเจนโอ้โหต่อยลำตัวเข้าไปครับพิชิตมาร เข้ามาก่อนครับหวังลุ้นวงในครับเพชรเมืองจันทร์ว่ายังไงครับแม่มีสะบัดศอกครับตอนนี้ครับเพชรเมืองจันทร์อาทนะของ
โอ้ย โอ้ยเจอศอกสะบัดเข้าไปครับ
พิชิตมารครับ
อ่าครับเด้งไปเด้งมาโอ
โอ้โห้
ยตีลูกนี้ครับ แหลมเฟี้ยวครับ ยกเท
แม่ตอนนี้บิดไปบิดมาเป็นพวงมาลัยเลยครับทางด้านของพิชิตมารเข้ามาจิ้มลำตัว
โอ้ยฉลาดครับพิชิตมารต่อยยุ้งข้าวเลยครับต่อยยุ้งข้าวอ้าวต่อยขั้วหัวใจต่อยลิ้นปี่ต่อยลิ้นปี่ มาจากมวยตีนซ้ายตอนนี้เป็นมวยหมัดซ้ายครับแล้วกระแทกซ้าย โอ้ยสะบัดศอกอีกครับ จะคว้าในครับทางด้านของเพชรเมืองจันทร์พิชิตมารไม่ให้คว้านะครับ หักศอกซ้ายไปเรื่อย
เดินเข้ามาโอ้โหเดินมารับแข้งซ้ายจริงๆครับเจอซ้ายลำตัวเข้าไปอีก
ซ้ายโอ้โห กรรมการแยกเร็วครับสังเวียนนี้
อ้าวขวาหลุดครับ พยายามจะต่อยหมัดนะครับตอนนี้ครับเพชรเมืองจันทร์ครับรวบในมาตีได้ไหม โอ้โหล็อกก่อนครับล็อกได้ไหมโอ้โหชิงไหวชิงพริบกันครับมีงัดศอกนะครับ แตกหรือยังครับแตกหรือยัง
โอ้สมศักดิ์ศรีครับมวยรอบเงินชัยโย แต่ละสัปดาห์ดูครับโดยเฉพาะคู่ชิงนี่ไม่มีใครยอมใครนะครับ ยกแรกนี่ว่าเหนื่อยแล้วยก ชิงชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศนี่ครับ รอบสัปดาห์นี่ก็มันหยดติ๋งครับเอาครับ สามสิบสองจะเหลือหนึ่งเดียว
เร่งสุดชีวิตแล้วครับแทบจะวิ่งไล่เลยครับตอนนี้เพชรเมืองจันทร์โอ้โหเข่าซ้ายแทงแล้วก็คาไว้ให้เห็นเลยครับ
เดินเปิดเกม จิ้มซ้ายแทงขวาคืนมา
แม่ลูกนี้ชัดเจนครับเอ้าแม่แทงคืนนะครับพิชิตมาร มีงัดศอกครับเพชรเมืองจันทร์ตีเข้าไป กระมาตีโอ้โหเข่าซ้ายครับเต็มๆครับแม่ยั่วไปยั่วครับตอนนี้พิชิตมารครับเจอเข่าของเพชรเมืองจันทร์เข้าไป โอ้โห มาเป็นชุดนะครับ ไม่ยุบครับ
อ่าครับเรามีหน้าที่บรรยายไปตามอาวุธครับ คนออกคะแนนอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นครับอ่า
ตายไปเลยครับ
อ่าครับนี่ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬามันต้องอย่างนี้ แม่รัวเข้าแบบรัวๆครับพิชิตมารก็ยังโต้อยู่นะครับ รัชกรแล้วไปปิดท้ายที่นาชัยครับ รอสักครู่ครับไปดูไฮไลท์ก่อนนะครับ
นี่ครับ โอ้โหแข้งแต่ละคนนี้เข้าเป้าตลอดครับโอ้โหเข่าก็เริ่มมานะครับในยกหลังๆของเพชรเมืองจันทร์นะครับเด้งตีเด้งสู้ โดนเข้าไปนี่ต้องซุกเหมือนกันครับทางด้านของพิชิตมาร รวบวงในเอาละครับนี่ครับเข่าขวา ชัดๆครับมีศอกงัดมา แหมต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดนครับคู่นี้ นี่ครับวงในครับ ในช่วงท้ายของพี่ทางด้านของเพชรเมืองจันทร์นะครับ
สุดมันจริงๆครับแต่ละคู่แม่ สมศักดิ์ศรีสมดีกรีครับ มวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมาก แต่ละสัปดาห์แม่มันหยดติ่งครับติดตามครับทางช่องแปด
มุม มุมแดง ยินดีด้วยนะครับผมกับ พิชิตมาร ดี เอ็น มวยไทยครับนักชกจากสระแก้วครับ
Muay Thai SuperChamp